ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเงินกู้ครับ รัฐบาลอนุมัติธนาคารธกสและออมสินปล่อยเงินกู้เฉพาะกิจผู้ที่ได้รับผลกระทบได้ทุกอาชีพครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.อนุมัติมาตรการช่วยเหลือด้านการเงิน และลูกหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า และประกอบด้วยมาตรการดังต่อไปนี้ครับ สำหรับมาตรการที่หนึ่ง สินเชื่อสู้ภัยโควิด สองพันสิบเก้า เป็นการให้สินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราว ในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชน และบรรเทาความเดือดร้อน จากที่ผู้ได้รับผลกระทบจากโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้มีรายได้ประจำเช่นพนักงานลูกจ้าง หน่วยงานเอกชนที่มีเงินเดือนประจำเป็นต้น ผู้ประกอบการอาชีพอิสระเช่น ผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้า แม่ค้า หาบเล่ แผงลอย เป็นต้นครับ และเกษตรกรรายย่อยลูกค้าลูกจ้างภาคเกษตรกรที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉินครับ โดยทางธนาคารให้สินเชื่อผ่านธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส สนับสนุนสินเชื่อวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท วงเล็บธนาคารออมสินและธกสแห่งละ หนึ่งหมื่น ล้านบาท คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่า ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนครับ ระยะเวลากู้ไม่เกิน สาม ปี วงเล็บปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก งวดแรกครับ สำหรับโครงการนี้มีระยะเวลาดำเนินการถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกรอบวงเงินประมาณ สองหมื่น ล้านบาทครับนอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังเห็นชอบให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจ ขยายระยะเวลาการพักชำระหนี้แก่ลูกค้ารายย่อย ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามความสมัครใจ โดยการพักชำระหนี้เงินต้น เพื่อลดภาระการชำระหนี้เป็นการชั่วคราวให้แก่ลูกหนี้ หรือว่าเพื่อนำเงินงวดที่จะใช้ต้องชำระหนี้นั้นไปใช้ในสภาพคล่อง ให้ดำเนินการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อประกอบธุรกิจในช่วงที่มีความไม่แน่นอนช่วงโควิด สองพันสิบเก้า นี่เองครับ สุดท้ายรวมสาระ Channel ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ